สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ยขอหน่อย เรียบร้อย
น้องกัปตันมาแล้วก็
ทอด เครื่องดื่ม
เฮ้ย
สีสวยเนาะ
ข้างนั้นคือใครอ่ะ
นี่ไง
อ๋อหนูเหรออ๋อ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่รู้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เย้พี่ไว้ในรถก่อนดีกว่า พร้อมเลยปะพร้อมครับดีได้ให้เรียบร้อยก่อนเลยครับ อ้าว ด่าเราอีกแล้วเพื่อน เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้กำลัง ลุ้นกันอยู่ว่าขอบคุณครับ พาให้สาวๆพาไป sound check ก่อนเลยครับ ดูบรรยากาศข้างในก่อนกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนครับกลับมาแล้วกับ VLOG WHYLIVE ครั้งที่ 20 ซึ่งวันนี้นะครับวาระดิถีดีอีกแล้วก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของบุคคลที่เข้าวัย 40 เต็มตัวแล้วไม่น่าเชื่อคนอย่างเราจะใช้ชีวิตถึง 40 พี่ยอมรับนะว่าพี่คิดว่าพี่จะไปตั้งแต่28 29 แล้วเพราะตอนนั้นก็คือสู้ๆกันหนังวัยหนุ่มได้ใช้ชีวิตสุดเหมือนกันไม่คิดว่าจะโตมันเป็นผู้เป็นคนแบบนี้แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยที่ผมอยากจะบอกทุกคนผมจะไม่มีวันแก่เด็ดขาดเพราะหัวใจผมมันยังเด็กแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนในเวลาถ่ายรายการคนทักนะว่าอันนี้ไม่ได้โม้นะอันนี้พูดตามตรงพี่ว่า40แล้วจริงๆเหรอนี่มันจะต้องมีคำนี้ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยผอมลง
แล้วพี่เข้าเลข 4อ่ะพี่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม
ผมงอกอันนี้ห้ามไม่ได้เพราะว่าบ้านพี่ทุกคนหัวงอกหมดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ไม่รู้สึกแก่เลยคือผิวหน้าสุขภาพเฮ้ยอันนี้พูดจริงๆเอางี้ผมเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าเวลาไปงานถ้ามีอีเวนต์ใหญ่เท่านั้นถึงจะแต่งงานฉันแต่งหน้าไปไหนมาไหนคนก็ทักว่าพี่ว่าทำไมหน้าใสจังของแบบนี้มันต้องดูแลไอ้เชี่ยรถมันยังต้องเป็นทันแนนเลยภาษาอะไรกับหน้าเรามีอะไรก็จิ้มไปหน่อยฮะหัตถการมึงก็ทำไปเถอะพีทกาชัยมาก่อนพี่โอ๊ตไอ้เหี้ยไปเติมมั่งพีทไอ้เหี้ยเรามันร็อกเรามัน rock star ไอ้สัตว์มึงจะไปทำอะไรใช้ชีวิตไอ้สัตว์จ่ายไทยทศดิมีหนวดมีเขาดิพี่เอ็มสุรศักดิ์วงไทยนี่ไอ้เหี้ยพอวันหนึ่งสักเริ่ม30 35แม่งส่องกระจกแม่งไม่ได้แล้วว่ะมาหมดตีนกาสภาพผิวหน้ายิ่งแก่รูขุมขนมันยิ่งกว้างเว้ยอันนี้สำคัญนะเพราะอะไรรู้ป่ะถ้ามึงไม่ทำทรีทเมนต์เลยอันนี้ประสบการณ์ตรงนะมึงแต่งหน้าแล้วอ่ะช่างแต่งหน้าก็จะชอบบอกว่าหน้าไม่กินเครื่องสำอางคือถ้ามึงสังเกตคนแต่งหน้านะแต่งมาสักพักนึงนะแล้วรองพื้นมันออกมาตามรูขุมขนนะมันเหมือนมันผลักออกมาน่าแสดงว่าสุขภาพผิวหน้าไม่ดีอันนี้เรื่องจริง ไอ้ชี้นี้เตือนกันนะฉะนั้นวันนี้เลยมีของดีๆไปแนะนำก่อนที่เราจะไปที่หากันข้างในนะเอาเรื่องที่มันดีๆก่อนสังเกตได้หน้าผมจะไม่ค่อยมีสิวที่อื่นเนี่ยเรารู้จักกันเยอะแล้วอันนี้คือเพิ่งทำความรู้จักใหม่ลาลิสาคลินิกครับผมคลินิกรักษาสิวโดยเฉพาะด้วยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและเขาบอกว่ามีบริการทดลองนะครับ7รายการฟรีในครั้งแรกคือตรวจเชื้อกดสิวฉีดสิวพร้อมยากิน2อย่างแล้วก็พร้อมยาทาอีก2ตัวหูเฮ้ยดีอันนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะอยากสิวหายขาดนะครับต้องนี่เลยครับลาลิสาคลินิกครับเบอร์1เรื่องการรักษาสิวครับไปลองกันก่อนได้นะแล้วเดี๋ยวตัดสินใจว่าชอบหรือไม่ชอบพิกัดนะครับเซ็นทรัลพระราม 9 ชั้น 9 ช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้เลยใครที่มีปัญหาเรื่องสิวตอนนี้หรือว่าน้องๆหนูๆหรือไม่ต้องน้องๆหนูนะเดี๋ยวนี้ผู้ชายผู้หญิงอายุ25 26ก็ยังมีสิวอยู่นะสิวเนี่ยกูเริ่มหมดประมาณ30ไม่ได้ฮอร์โมนหมดนะสงสัยว่ากูรูดใช้เยอะรูดฮอร์โมนออกไปเยอะเหมือนกัน มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้
ว่าวันเนี้ยใน vlog เราอ่ะ คนดูอ่ะเขาจะเห็นอะไรจากวันนี้บ้าง
อย่างแรกเห็นสิวอย่างแรกที่เห็นแน่นอนเห็นสิวกูอีกอย่างนึงที่เห็นก็คือเดี๋ยวนี้คุณจะให้ได้เห็นปีศาจแปลงร่างคุณยังไม่รู้เรื่องรอบที่แล้วใช่ไหมล่ะซิลมา แล้วพี่ชูมา แล้วพี่ชูกลับก่อนเพราะเจอสายตรงฮอตไลน์โทรตามกลับบ้านทันที เพราะอยู่ที่นี่เมาเกินเมาเกินวันนี้รอดูใครจะโดนโทรตามกลับบ้านแต่รอเจอหมอกัน ระเบิด ร้อนร้อนเลย
ไอ้สัมภาษณ์แชทไง
Happy birthday อุตส่าห์ร้องเพลง
ไม่รู้มันอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้ เย้
อย่าย้ำมันเต็มที
อย่าย้ำมันชัดโอเคค่ะ
เย้ขอบคุณครับ
ค่ะ
พร้อมครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมว่าเป็นนวัตกรรมใหม่มากเป็นครั้งแรกที่คุณหมอนะครับเดินทางมาดูคนไข้เองที่งานนะครับครั้งแรกตกใจเหมือนกันนะครับว่าวันนี้คุณหมอจะมา
VIP ค่ะ
ซึ่งผมอยากให้คุณหมอดูหน่อยสิวแบบ
มีวัย
อุดตันนะครับ
อ๋อวัยนี้ยังมี
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
ไม่ใช่สิวเซียนครับถ้าสิวเซียนเนี่ยจริงๆตั้งแต่15เริ่มเซียนบ้างครับพอเริ่ม30เนี่ยก็เซียนน้อยลงครับ
สิว แถวนี้ใช่ไหมคะ
หลายที่เลยครับ
จริงๆของพี่โอนะคือไม่ใช่สิวซะทีเดียว
อุ๊ย มันคืออะไรครับ
ก็คือมีสองอย่างหนึ่งก็คือสิวหินส่วนฝั่งเนี้ย
ผมไม่เคยล้มแล้วหน้าถูพื้นเลยนะครับทำไมหินมันติดมาได้ครับ
มัน มันขึ้นตามอายุไม่เกี่ยวกับเรื่องหินแต่จะเกี่ยวกับอายุแล้วก็การทำงานของต่อมไขมันอันนี้ก็คือจะเป็นต่อมไขมันโต
หินติดมา ครับ ซึ่งที่คลินิกมีจัดการได้หมดเลยจะโอ้ย
มีสามารถรักษาได้เลย คือตอนนี้ลาลิสาคลินิกของเรานะคะคุณโอ๊ตก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคลินิกที่มีแต่แพทย์ผิวหนังเฉพาะทาง
ครับ
คือเป็น board certified dermatologist นั่นก็คือเราเรียนจบเฉพาะทางทุกคนเลย
ครับ
ไม่ว่าคนไข้คนไหนไปจะได้เจอกับแพทย์ผิวหนังทุกคน แล้วก็เรามีโปรโมชั่นรักษาสิวฟรีด้วย
อุ๊ยมีอะไรบ้างครับที่ได้
มีได้ยา กินยาทาฟรี4 ตัว
ยากินยาทา
กดสิวฉีดสิวฟรีหมดเลย
กดสิวฉีดสิว
ใช่1สัปดาห์แล้วมีตรวจเชื้อสิวให้ด้วยนะคะพี่โอ๊ต
ให้คุณหมอฝากคลินิกหนะครับเผื่อใครอยากจะไปเจอคุณหมออะไรแบบนี้หรือว่าไปรักษาสิวฝากนะครับคุณหมอครับ
ให้หมอฝาก <laughs> ยังไงขอฝากลลิสาคลินิกด้วยนะคะที่เซ็นทรัลพระราม 9 ชั้น 9 ค่ะพี่โอ๊ตถ้าใครสนใจเนี่ยก็ book คิวออนไลน์ทาง LINE @ลลิสาคลินิกมาก่อนได้เลยค่ะ
กระซิบคุณหมอหน่อยครับปีใหม่ปิดไหมฮะ
ปีใหม่ก็ไม่ปิดค่ะ
วันที่1เจอกันครับเดี๋ยวผมแวะไป
เดี๋ยวจะเตรียมพรมแดงรับพี่โอ๊ตเลยนะคะไม่เกิน 1สัปดาห์พี่โอ๊ตหน้าใสขึ้นแน่นอนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณนะครับคุณหมอขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ขอต้อนรับเข้าสู่วัย 40 นะครับผม ยังเป็นวัยที่ผมยังไม่ได้รู้สึกว่าผมควรจะต้องอายุถึงตอนนั้นหรือเปล่านะฮะ Happy Birthday นะครับพี่โอ๊ตมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทองนะฮะ รวยขึ้นไปอีกรวยขึ้นไปกว่านี้นะครับผมขอบคุณที่ support กันมาตลอดแล้วผมจะ support พี่ตลอดไปนะครับผม
เฮ้ยสวัสดีค่ะพี่บ่าวหน่อยครับพี่บ่าวคุณมากับคุณปอมบูลเหรอฮะ
ไม่มากินแล้วเดี๋ยวกลับละ
กูชอบมากเฮียมัวบ้านงาน
มัวบ้านงาน
ทำอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมด เป็นไงบ้างนะงานหนังเรียบร้อยดิ
ไม่ร้องจำนวนเขาบอกเก็บไว้ให้พี่
เฮ้ย
เก็บไว้ให้พี่ เก็บจำนวนไว้
รอเพื่อนพี่หน่อยเพื่อนพี่กำลังอินเพลงนี้ ไปกับหัวหินเพลงเดียวมีมาแล้วเพลงเดียวมีมาแล้วครับ
ลูกชอบโคตรคูลแล้ว
ลูกชอบร้องบนรถเดี๋ยวส่งคลิปให้ดูลูกชอบ
ในวัย 40 ของพี่โอ๊ตนะพี่โอ๊ตก็หุยหลักสี่แล้วนะก็อยากให้พี่โอ๊ตนะแบบดูแลสุขภาพร่างกายแค่นั้นเลยไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าอย่างอื่นพี่โอ๊ตไม่น่าต้องห่วงแล้วเราจะเป็นห่วงกันแค่สุขภาพแล้วเพราะว่า 40 แล้วอะส่งกล้องต่อไปให้คุณอาร์ตมารุตเลยครับโค้ชที่เป็น CEO โคตรคูลแล้วก็เขาอาจจะรวบ Workpoint ได้เลยอะ
อยากจะบอกเพื่อนในวัย 40 ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่ากราฟลงกำลังมาหามึงแล้วสุขภาพร่างกายความชิบหายต่างๆมันกำลังจะเริ่มกดหัวลงดังนั้นสิ่งที่มีให้ก็คือความเป็นห่วงอย่าฟุบอย่าพังอย่าอะไรลงไปเพราะว่าไม่งั้นกูก็จะแย่ไปด้วยกูก็จะแย่ไปด้วยนะครับอาทิตย์ตัวแค่นี้เองยังไม่โตเลยนี่ดูแลสุขภาพด้วยนะรักมึงนะไอโอ๊ตคำพูดของผมยังไม่คมเท่าผู้ชายคนนี้หนุ่มตาหวานคุณป๊อกครับคุณป๊อกฝากอวยพรเพิ่มหน่อยฮะ
สิ่งที่อยากจะบอกพี่โอ๊ตวัย 40 นะครับ ถือว่าเรียกว่าเข้าหลักสี่แบบเต็มตัวนะครับ สิ่งที่น้องจะเจอต่อไปก็คือ 5 แยกปากเกร็ดรถจะติดหน่อย แต่ถ้าเราขับคล่องก็ไหลลื่นครับ เตรียมตัวนะครับ หลักสี่สั้นๆ ไม่ไกลมาก พี่ชุไปรอแล้วครับเจอกันไอ้น้อง งั้นขอส่งต่อให้กับฟอร์มหมาแก่ของเรานะครับ
สุขสันต์วันเกิดครับพี่โอ๊ต my boss ของทุกคนนะครับ ก็ขอให้เข้าเลข 4 อย่างแบบโหอันนี้เรียกว่าเข้าอย่างสมคุณค่าจริงๆ ขอให้เป็นพี่ที่ดีเป็นบอสที่ดีของทุกคน แล้วก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนที่ดีเป็นศิลปินที่ดีเป็นโอ้โหนักแสดงที่ดีของคนไทยตลอดไป ทุกคนรักโอ๊ตครับผมสุขสันต์วันเกิดมากๆ I'm from หมาแก่ขอส่งต่อให้เจ้าบ่าวป้ายแดงครับผมไปดูว่าเป็นใคร
ในฐานะที่ 40 มาก่อนนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนี่สำคัญมาก ก็เลยอยากให้โอ๊ตดูแลสุขภาพให้ดี เพราะว่าโอ๊ตต้องดูแลคนอีกเยอะมากมาย ตอนนี้นะครับก็อยากให้โอ๊ตมีสุขภาพที่แข็งแรง ผมขอส่งต่อนะครับให้กับคนที่เรียกว่าขี้บ่อยที่สุดในวงแล้วกันนะครับศิลานามเทพครับ
ขอให้โอ๊ตมีความสุขแล้วกันนะครับเอาไว้ 40 แล้ว สิ่งหนึ่งที่จะตามมาตอนนี้เรายังเห็นแล้วนะว่าเรื่องสุขภาพอ่ะเราต้องดูแลเป็นพิเศษ ดูแลตัวเองดีๆนะ พี่ขอส่งกล้องให้กับมือกลองที่อันตรายที่สุดในช่วงนี้นะ ตัวที่ร้อนแรงที่สุดเลยอะ
ในที่สุดก็ไล่หลังกันมาแล้วนะครับพี่ไป4ก่อนแล้วนะแล้วโอ๊ตตาม4มาแล้วนะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็พาโคตรคูลของเราให้มันโคตรยิ่งใหญ่ไปเลยนะครับผมอุ๊ยของเรา ขอไปอยู่ด้วย ต่อไปขอส่งกล้องให้คริสติน่าแซ่แต่แชมป์ 4,000 สมัย
ในวัย 40 ขวบของป่าโอ๊ตนะคะ ก็อยากจะให้ป้าป่าเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างเดียวเลยเรื่องเดียวนอกนั้นป่ามีครบหมดแล้ว ขออนุญาตส่งกล้องนี้ไปให้คนที่เต้นแล้วได้แฟนหน่อยค่ะ
Happy Birthday ค่ะ จริงๆ Happy Birthday ไปแล้วรอบหนึ่งตอนเจอเมื่อกี้นะคะ ก็จริงๆ ปีแรกของปรางที่มา WHYLIVE นะคะ จริงๆต้องขอบคุณมากๆ ที่ชวนมาดีใจมากๆนะคะ ดีใจที่วันนี้ได้ก้าวมาเป็นศิลปิน แล้วก็ได้มารู้จักพี่โอ๊ตด้วย ขอบคุณที่มอบแบบสิ่งดีๆให้นะคะ ขอให้พี่โอ๊ตมีแต่สิ่งดีๆกลับไปเช่นกันค่ะ ขออยู่อย่างนี้ทุกปีนะคะ ขอมาทุกปีแล้วกัน <laughs> Happy Birthday ค่ะ
แล้วไปโดนอะไรมาทำไมเลือดออกเพื่อน เย็ดโด แล้วมาอยู่มอนสเตอร์
เดี๋ยวเขาดาวนะครับ 5 4 3 2 1 ไป
ฉันมันแค่ว่าร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้แต่เจ็บใจไปทุกครั้งครับ WHYLIVE นะครับผมครั้งที่ 20 ชาย 4 มีเฟี้ยว
ฉลองครบ 40 ปีโอ๊ตปราโมทย์ประชา
ไอสัตว์มึงอย่าพูดเรื่องอายุได้ปะเมื่อกี้กูยืนเจ็บปวดอยู่ข้างหน้าสักพักแล้วแม่ง 40 บริบูรณ์สักที
อายุ 40 มันมีแต่เรื่องดีๆโอ๊ตปราโมทย์
เหรอ
มันเข้าสู่วัยที่เราต้องสร้างครอบครัวแล้ว
อ้าว
ไอสัตว์
เดี๋ยวดิ
มึงเริ่มอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไม่มันพูดถึงในเรื่องที่มันเป็นหลักการธรรมชาติหลักการธรรมชาติ
สวัสดีครับโอ้โหนี่เตรียมเก็บข้างในนะนี่พี่มาแค่เอาเครื่องดื่มไปให้เพื่อนพี่เลยไม่เอาดีกว่าเข้ามา ตื่นเต้น พี่จะเอานี้ไปให้ว่านยังไง
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เมื่อกี้มีคอมเมนต์เข้ามาตอนเลดี้ปางร้องว่าโอ้คนขับรถนั่งข้างๆหล่อจังเลยนะครับโอ้คนขับรถนั่งข้างๆหล่อจังเลยนะครับ พวกชาวเน็ตมันสัพยอกมึงไหวโอบทำไมดีวะ
เดี๋ยวเจอกู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คอมเมนต์บอกว่า
ครับ
พี่โอ๊ตร้องเพลงนี้ให้พี่นิหรือเปล่าครับ
จริง
กูสาไม่พูดเลยแม่งก็จับผิดกูอยู่นั่นแหละ
คราวนี้แล้วชาวเน็ตเขาจับผิดแล้วมึงจับผิดยังไงอะ
เอาหนูจับพลาดเลยเอาหนูจับพลาดเลยค่ะ ขอโทษ
มึงไม่เคยจับผิดมึงจับถูกตลอด ไม่ไหวกลับได้เลยนะครับ ปางกับเบสกลับได้เลยนะครับ
ย้ำ key message เดิม
เหตุผลที่ฉันอยู่ก็คือ
เฮ้ย เฮ้ยเฟรมคู่เฟรมคู่เหรอ
เธอ เอางี้เดี๋ยวหนูขอสลับตัวได้ไหมมาเลยค่ะเอาคนนี้นะคนที่คนนี้ออกไปเอาคนที่กลุ่มนั้นเข้ามาค่ะ มา
ไปกูต้องไปอยู่นู้นแทนสินะ
แม่บ้านมันอยู่นี่เพื่อนแล้วมาเดินข้างหลังสิ
ตัดหน้าด้วยเขาตัดหน้าด้วย
สิ่งที่ผมจะเตือนทุกคนไว้ก่อนนะเฮนซิลเริ่มตั้งแต่เที่ยงแล้วนะ อันนี้ฝากเตือนไว้ก่อน
เริ่มแต่เที่ยงอะไรล่ะเริ่มแต่ว่าวันซืนแล้วแต่ว่าวันซืนแล้ว
รู้สักบ้าง
ไปทำงานต่อไปหาเงินแล้วนะผัวจ๋า Happy Birthday นะจ๊ะขอให้มีความสุขมากๆเลยมีแต่คนรักแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
เพราะฉันเพิ่งบอกลาไปแล้ว ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองแต่ฉันเอง
มึงรู้ป่ะเมื่อกี้คอมเมนต์แม่งพิมพ์มาว่าไง auto-tune สู้ๆครับ auto-tune สู้ๆครับ
ไอ้เหี้ยนะ
แม่งกูขำจนตายเลย
ตอนนี้คุณอาร์ตมารุตมารันวงการคอนเทนต์นะครับแทนเจ้าของงานหน่อยครับโหแล้วกูพูดไปพร้อมกันที่พิมพ์ใจกูก็ได้เหมือนกันนะ
มาทุกปีก็ใหญ่ทุกปีแต่ปีนี้จะไม่มีการอวยพรกันถูกไหมฮะ เพราะว่าอวยพรที่ไรชิบหายทุกทีเลยเพราะว่าอวยพรที่ไรชิบหายทุกทีเลย
เฮ้ยเราไปซิลหน่อยไหมซิลเขายังไม่เล่นเลยวงจะได้พักเข้าห้องน้ำด้วย
เดี๋ยวให้วงพักซะหน่อย
อันนี้ยังไม่เคยทำผมอยากลองได้ป่ะพี่เป๊กร้องเพลงนี้แต่ว่าใส่ auto-tune ได้ป่ะ
เรื่องใหญ่เลยเนี่ย
ขอจูนขึ้นดนตรีแป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่จูนขึ้นดนตรีจูนคุณนะคุณชู
แล้วตอนนี้คือพี่ชุไม่ไปดูกีตาร์
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นเดี๋ยวผมร้องดีกว่า
อ๋อไม่เล่นด้วย
แนวแนวแนว
โอเค
อะไรครับเนี่ย
แตวแดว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 นะ
ได้ครับ
ทำมือด้วยทำมือ
มี auto-tune ไหมเนี่ย
เหนื่อยนักแล้วรักไหม ฉันยังคงเต็มใจบอกว่ารัก
อันนี้วิดีโออ๋อ
ต้องมาอยู่แล้วมันลงมาแล้ว
เหมือน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มัน
I had to read my right you need me เพลงนี้เหรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ happy เช่นกันนะครับทั้งคนดูแล้วก็เพื่อนๆศิลปินทุกคนนะครับพรใดที่ส่งมาขอให้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับศิลปินทุกคนที่มาช่วยงานด้วยนะครับผม happy happy แล้วก็น้องๆทีมงาน Khotkool นะครับ ลูกค้าด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเป่าเลยไหมฮะ
ครับถูกไหม
ถูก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 ไอ้เหี้ยยังไม่มั่นใจซะด้วย
Happy birthday to you
เพลงที่คุณรอมาแล้วขอจำนนนทนนท์สักหนึ่งเพลงเพื่อนพี่รอมาทั้งวันเลยวันนี้พบกับอาร์ตมารุตกับเพลงจำนองครับ
ครับผม จำนอนอันนี้มอบให้พี่อาร์ตมารุตเลย
ลูกชายผมชอบ
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมเธอลาแม้ว่ารักสักเท่าไร
เป็นเพลงผ่านเล่าเนื้อมา เจ้าใช้นิ้วให้พี่มา
เฮ้ยโอ๊ต วันนี้ไม่ได้เข้าเฟรมนะแต่ว่ายินดีกับน้องที่ขึ้นเลข4แล้วว่ะมึงก็จะรู้ว่าใกล้เลข5แม่งเป็นยังไงในอีกไม่ช้า
บอสโอ๊ตครับก็ Happy Birthday นะครับ ขอให้บอสโอ๊ตมีความสุขมาก ๆ แล้วก็มี energy แข็งแรงเป็นตัวอย่างแบบนี้สำหรับผมต่อไปเรื่อย ๆ นะครับ วันนี้มาไม่ทันแต่ก็มาครับ Happy Birthday ครับพี่โอ๊ต
ถึงช่วงสุดท้ายแล้วเป็นธรรมเนียมนะผมไปที่น้องชายสุดที่รักที่ทุกปีมากันหน่อยนะคุณนนทนนท์
ผมรู้สึกว่าการเข้าสู่ 40 ปี ครั้งนี้ของพี่โอ๊ตน่าจะเป็นปีที่ถูกรายล้อมไปด้วยสิ่งที่ดี สิ่งหนึ่งที่อยากให้เกิดกับพี่โอ๊ตที่สุดเลยคือ สุขภาพกายใจที่ดีจากตัวพี่โอ๊ตเอง ขอให้ 40 ปีนี้แข็งแรงแข็งแรงต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าปีนี้ทำงานกับโอ๊ตเยอะ แล้วก็โคตรคูลของมึงอ่ะกูเห็นตลอดเวลาว่ามันไม่ได้คูลเสมอเว้ยมันมีโคตรโคตรคูล โคตรเหนื่อยโคตรอยากพักโคตรคูลของมันน่ะมันไม่ได้คูลเว้ย มันคือ โคตรจะเป็นมึงคนเดียวอ่ะ ที่ กูมอบตำแหน่งนั้นให้จริงๆนะเว้ยกาวของมิตรภาพของโลกใบนี้ของกูอ่ะมึงแม่งคือสุดยอดเพื่อน และมึงคือสุดยอดของคนที่มอบทุกอย่างให้แบบ มึงจะทุกข์แค่ไหนก็ตาม มึงจะส่งรอยยิ้มออกไปให้กับโลกใบนี้แล้วถึงมึงจะแย่แค่ไหนนะเว้ยพวกเราก็จะทำเต็มที่เท่าที่ทำได้นะ เพื่ออยู่ข้างๆมึงถ้าที่เป็นไปได้นะเพื่อน love รักมึงนะ
ครับก็จริงๆไม่มีอะไรจะอวยพรเพราะว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่ผมเลข2พี่โอ๊ตเลข3เราก็ใช้ชีวิตไปด้วยกันครับผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่รู้สึกว่าไม่อยากทำงานตรงนี้แล้วแบบผมก็จะไปบอกพี่โอ๊ตเสมอว่าพี่ผ่านแม่งมาได้ไงวะพอพี่ผ่านตรงนั้นมา ผมจะบอกตรงนี้เลยว่าต่อให้ผมจะผ่านมันได้หรือไม่ได้ก็ตามแต่ถ้าพี่อยากได้ที่อะไรจากผมก็ตามพี่หันกลับมาพี่จะเจอผมเสมอ Fucking love you man
ครับ love you ครับ
กูร้องไห้เพราะทีเจไม่ใช่เพราะมึง กูคิดทุกปีนะว่ากูจะไม่ร้องแม่งชอบมีคนพูดนะ ว่ากูแม่งมีชีวิตทุกวันนี้ได้หรือว่าได้ดีทุกวันนี้ได้เพราะมึงกูแค่จะบอกว่าไอ้เหี้ยกูไม่เคยอายเลย ด่ากูได้เลย เพราะแม่งคือเรื่องจริง ถึงแม้ว่ากูจะเก่งแค่ไหนก็ตามไอ้เหี้ยกูแค่ไม่ได้บอกพวกเขาเฉยๆว่ากูเก่งนะกูแค่ไม่ได้บอกพวกเขาเฉยๆว่ากูเก่งนะ อย่าหัวเราะซึ้งอยู่อยากบอกสั้นๆตรงนี้แล้วกันไอ้เหี้ยเดี๋ยววุ่นเดี๋ยวมันจะเยอะเกิน40จนถึง50เรามาจัดงานแบบนี้กันทุกครั้ง นะมึง โอเค
ไอ้เหี้ยเหมือนกูเพิ่งนั่งคุยกับว่านแล้วกูรู้สึกว่าชอบไอ้ว่านมันพูดมาคำหนึ่งว่าทุกครั้งที่เรามันมี WHYLIVE อะมันคือหมุดที่เราปักว่าเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งและ3ครั้งที่ผ่านมามันกลายเป็นนี่มันเหมือนเป็นจุดที่เราจะ reunion กันในทุกๆปีแล้วก็ คุยกับว่านว่าไอ้เหี้ยรู้สึกดีจังเลยว่ะทุกครั้งที่เรามาเจอกันน่ะพวกเราแม่งพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยสุขภาพที่แข็งแรงเสมออะไรเงี้ยฉะนั้น รู้ว่าวันหนึ่งเราจะ โอเคเหลือแต่ความทรงจำของกันและกันอะไรเงี้ยแต่ว่าในวันเนี้ยกูดีใจมากเลย ที่กูมีเพื่อนแบบพวกมึงรักพวกมึงนะ น้องๆโคตรคูลทุกคนด้วยนะครับเก่งมากๆครับเสียงตบมือให้กับทีมงานโคตรคูลทุกคนด้วยครับ
แม้จะเป็น
ลอยยังไม่ใช่ไม่เข้า
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงยิ้มเพลงนี้ด้วยกันนะครับโดยการนำจากหยงเยแล้วก็คุณแอมไลออนแอมนะครับ
เอาได้ดิเดี๋ยวเอาไม้ให้
รอยยิ้มที่ใครๆ
ก็คุ้น เคย ฉัน
ซ่อนความจริง
ที่มีตลอดมา
ผมรู้สึกว่าการเข้าสู่เลข 40 นี้เป็นก้าวสำคัญมาก ยิ่งพี่โอ๊ตที่ใช้ชีวิตเหมือนตัวเองอายุ 20 ตลอดเวลานะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพผมนะ เพราะว่าเขานอนน้อย อยากให้เขาแบบดูแลตัวเองมากๆ ก็ขอให้ถูกห้อมล้อมไปด้วยความรักแบบนี้เรื่อยๆ ต่อไป เข้าสู่เลขที่ 41 ก็ดูไม่น่าแย่อะไร ถ้าเราไม่เข้าไปแบบโดดเดี่ยวนะ ขอส่งให้กับแรปเปอร์ที่มี Melodyne และ Auto-Tune อยู่ในคอครับคาริสาแซ่แต้ครับ
Happy Birthday ค่ะพี่โอ๊ตอายุ 60 40 40 แล้วนะคะ ก็น้องก็จะรักพี่โอ๊ตจนพี่โอ๊ต100 ปีพี่โอ๊ตติดเตียงน้องก็จะรักพี่โอ๊ตจะรักพี่โอ๊ตไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้พี่โอ๊ตทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายกับตัวเองบ้างนะคะ I love you ขออนุญาตส่งกล้องนะคะ ไปให้ประธานบริษัทคนใหม่นะคะ วันที่พี่โอ๊ตลงแล้วก็จะมีคนนี้แหละค่ะที่คู่ควรที่สุดที่จะขึ้นมาเป็นประธานโคตรคูลคนต่อไป
อย่างที่เราเห็นกันทุกครั้งที่เป็นงานวันเกิดโอ๊ตปราโมทย์มันจะมีความรักความอบอุ่นจากเพื่อนเหล่านี้แหละแล้วก็สุดท้ายไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ในทุกครั้งในวันที่ 9 เราจะมาเจอกัน 9 ธันวาจะมาเจอกันเพื่อเป็นการแสดงความรักและภักดีต่อเขาก็หวังว่าเราจะเจอกันไปแบบนี้เรื่อยๆยาวๆนานๆเป็นกำลังใจให้โอ๊ตปราโมทย์ใครที่ฟังตรงนี้อยู่ดูตรงนี้อยู่นะคอมเมนต์ Happy Birthday ให้เขาหน่อยเขาเป็นคนไม่กล้าขอพอบอกในไลฟ์แต่แม่งก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าขอคอมเมนต์ให้เขาหน่อยเขาชื่นใจก็ชอบอ่านแต่ถ้าสมมุติว่าตรงไหนมันไม่ถูกใจคลิปอะไรเงี้ยด่าหยงได้ด่าล่างนี้ก็ได้ ด่าได้เป็นสองทางเอา engage นะคนมันคอมเมนต์เยอะนะฝากด้วย
ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับผมลลิสาคลินิกนะครับใครที่อยากจะดูแลเรื่องสิวเบอร์หนึ่งตอนนี้ต้องลลิสาเท่านั้นนะครับเซ็นทรัลพระราม 9 ชั้น 9 ครับเจอกันแน่นอนครับอยากสิวหายขาดต้องลลิสาคลินิกครับเบอร์หนึ่งเรื่องการรักษาสิวครับฝากด้วยครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมแบบถ่ายปิดแต่สภาพยังดีอยู่มันคือการแสดงเพราะว่าถ้าให้กูมาถ่ายปิดตอนที่กูแบบยู่แล้วอะขอบคุณนะครับ ไร้ฝานะครับคลินิกมากนะครับมันก็จะเป็น feel นั้นเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่มาอวยพรวันเกิดนะครับ